7-10 พฤศจิกายนนี้นะคะตั้งแต่วันนี้นะคะช่วงประมาณ 5 ทุ่มเป็นต้นไปจะเข้าเริ่มแตะที่ประเทศไทยกันแล้วเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะจะเข้าพื้นที่ใดกันก่อนนั่นเองนะคะโดยความเร็วลมนะคะเข้าไทยค่อนข้างแรงใช้ได้เลยทีเดียวนะคะไม่ใช่น้อยๆผลผลิตทางการเกษตรนะคะนาข้าวอาจจะร่วงระเนระนาดได้เลยทีเดียวค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะช่วงประมาณ 3 ทุ่มเริ่มมีมานะคะแต่ที่ประเทศไทยกันแล้ววันนี้นะคะวันนี้ตอนค่ำๆนะคะและจะเริ่มเข้ามาเรื่อยๆนั่นเองช่วง 3 ทุ่มเริ่มแต่ที่อุบลราชธานีแล้วนั่นเองนะคะในช่วงประมาณ 3 ทุ่มนะคะแตะเข้ามาซึ่งความเร็วลมนะคะอยู่ที่ 45-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งถือได้ว่านะคะค่อนข้างแรงใช้ได้ผลผลิตทางการเกษตรก็น่าเป็นห่วงทางพี่น้องเกษตรกรเลยทีเดียวนะคะความเร็วลมเท่านี้นะคะเปรียบเทียบกับการที่เราขี่มอเตอร์ไซค์ก็ค่อนข้างจะแรงเหมือนกันนะคะ 45-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่จะเข้ามาสู่ประเทศไทยนะคะและก็ศูนย์กลางของพายุนั้นจะเข้ามาที่อุบลนะคะในช่วงวันที่ 7 พรุ่งนี้ประมาณช่วงบ่ายโมงเป็นต้นมานะคะซึ่งจะผ่านเข้ามาในส่วนของประเทศเวียดนามกันก่อนประมาณช่วงวันนี้นะคะประมาณสัก 3 โมง 4 โมงนะคะก็เริ่มแตะเข้าสู่ประเทศเวียดนามตอนกลางแล้วนั่นเองนะคะพอแตะขึ้นฝั่งก็จะอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนเป็นดีเปรสชันนะคะแล้วก็เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะซึ่งพอมาถึงประเทศไทยก็จะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนั่นเองนะคะก็จะผ่านเข้าสู่ประเทศเวียดนามประเทศลาวกัมพูชานะคะและยังเข้ามาที่ประเทศไทยต่อให้อ่อนกำลังลงนะคะแต่มวลน้ำมหาศาลที่มากับพายุฮาไมกีนั้นค่อนข้างจะหนักหน่วงเลยทีเดียวนะคะซึ่งเราค่อนข้างจะเน้นน้ำนะคะตกแช่ตกนานหลายพื้นที่นะคะเสี่ยงน้ำท่วมน้ำหลากเลยทีเดียวนะคะโดยเฉพาะพื้นที่ของในส่วนของภาคเหนือภาคกลางภาคเหนือนะคะน้ำจะหลากตามแม่น้ำลงมาทางภาคกลางนะคะพื้นที่ใดที่อยู่ตามลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาที่ท่วมประจำนะคะท่านสามารถที่จะเตรียมการตอนนี้คือบอกได้เลยนะคะว่าอาจจะต้องเตรียมขนของขึ้นที่สูงนั่นเองเพราะว่าค่อนข้างจะตกนานนะตกหลายวันนะเดี๋ยวช่วงภาคเหนือภาคกลางฝนจะเริ่มเข้าไปช่วงประมาณค่ำๆของวันที่7นะคะวันที่7วันที่8 9นะคะก็จะเข้าไปที่ภาคเหนือและภาคกลางแบบเต็มรูปแบบนั่นเองก็เตรียมรับมือได้เลยส่วนพายุลูกนี้จะเข้าที่อีสานกันก่อนนะคะซึ่งจะเข้ามาในช่วงประมาณ3 ทุ่มนะคะเริ่มแต่ที่อุบลและประมาณช่วงเที่ยงคืนของวันนี้นะคะจะเริ่มเข้ามาที่อุบลเพิ่มมากขึ้นนั่นเองและในช่วงวันที่7พรุ่งนี้บอกเลยนะคะหนักหน่วงอีสานตอนล่างรับนะคะมวลน้ำค่อนข้างจะหนักหน่วงเลยทีเดียวนะคะดูจากสีได้ค่อนข้างเข้มนะคะในส่วนของอีสานตอนล่างอีสานตอนกลางอีสานฝั่งตะวันออกจะเป็นพื้นที่ที่จะได้รับค่อนข้างจะเยอะที่สุดเลยทีเดียวค่ะสำหรับช่วงเวลาดังกล่าววันนี้นะคะเมื่อวานเป็นต้นมาเนาะวันที่5ถึงวันที่7นะคะฝั่งอันดามันทะเลฝั่งอันดามันนะคะก็ตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะฝั่งอันดามันก็งดนะคะการเดินเรือ 4 5 ถึง 7นะคะ5ถึง7พฤศจิกายนนะคะช่วงนี้ค่อนข้างจะมีคลื่นลมแรงนั่นเองค่ะในลำดับต่อไปค่ะแอดจะพามาเจาะกันลึกกันนะคะในวันนี้วันที่ 6 พฤศจิกายนนะคะฝนจะเริ่มมาในช่วงจังหวัดใดภาคใดบ้างเข้ามาในช่วงเวลาใดบ้างลากยาวไปหลายวันเลยทีเดียวนะคะจนถึงวันที่ 12 พฤศจิกายนเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะภาคใดจะได้รับน้ำมากที่สุดให้เตรียมรับมือเลยทีเดียวนะคะหลายภาคตอนบนของนะคะทั่วไทยเลยให้เตรียมรับมือกันได้เลยทีเดียวค่ะ
จุ๊ดจู๋พยากรณ์รวดเร็ว กระชับ ฉับไว จริงใจ ไม่หลอกลวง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 
สำหรับข้อมูลนะคะประจำจังหวัดในวันนี้วันที่ 6 พฤศจิกายนนะคะวันพฤหัสบดีวันนี้ 6 โมงเช้ายังคงโล่งโย่งอยู่นะคะช่วงเช้ายังคงโล่งๆอยู่ อาจจะมีฝนนะคะเดี๋ยวช่วงประมาณบ่าย 3อาจจะมีฝนโปรยปลายได้นะคะทางในส่วนของเพชรบุรีกับประจวบนั่นเองนะคะเป็นฝนโปรยปลายเล็กน้อยกับจันทบุรีตราดด้วยนั่นเองนะคะจะเป็นเมฆครึมๆนั่นเอง ก็เริ่มแล้วนะคะเราจะเริ่มเห็นในส่วนของเค้าโครงร่างของพายุคาเมกีซึ่งพอมาแตะฝั่งทางประเทศเวียดนามก็จะอ่อนกำลังลงนะคะเป็นโซนร้อนเป็นดีเวชั่นพอถึงไทยนั้นจะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำต่อให้เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะซึ่งมันจะอ่อนกำลังลงเป็นเรื่องปกติสำหรับพายุทุกลูกเมื่อแตะฝั่งมันจะอ่อนกำลังลงเป็นเรื่องปกติธรรมดานะคะทุกลูกที่เข้าไทยเข้าภาคเหนือที่ท่วมๆหนักๆที่ผ่านมาก็นะคะเป็นหย่อมความอากาศต่ำทั้งนั้นพอเข้ามายังไง ได้ขึ้นชื่อว่าพายุเข้ามายังไงมันก็ค่อนข้างหนักนะคะเราประเทศไทยค่อนข้างจะเน้นนะคะน้ำเป็นหลักเลยส่วนลมเนี่ยมันจะอ่อนกำลังลงแล้วนะคะแต่พอมาแตะอุบลอย่างนี้นะคะความเร็วรวมอยู่ที่ 45-50 กิโลเมตรก็ใช้ได้นะคะถือได้ว่านาข้าวก็จะเกิดความเสียหายอาจจะร่วงระเนระนาดได้เลยเตือนพี่น้องประชาชนอีกอย่างหนึ่งว่าในวันนี้วันที่ 6นะคะวันที่ 6 วันนี้ใครหารถเกี่ยวข้าวได้เกี่ยวเลยโดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำๆที่เสี่ยงท่วมไม่สามารถที่จะปล่อยน้ำระบายออกได้เพราะว่าถ้านะคะในส่วนของพายุมาก็คือค่อนข้างจะไม่มีทางที่จะระบายน้ำเพราะว่าในพื้นที่ในส่วนของอย่างของทุ่งนาของแอดนะคะแอดก็มีเกี่ยวแล้วนะคะคืนนี้เกี่ยวแล้วนั่นเอง นะคะซึ่งเป็นที่แบบลุ่มต่ำเลยก็เสี่ยงนาข้าวเสียหายเน่าได้เลยทีเดียวนะคะพื้นที่ที่ ลุ่มต่ำๆเนาะเป็นพื้นที่ต่ำๆนะคะนาข้าวต่ำๆก็คือเกี่ยวได้เลยวันนี้ยังเป็นอีกวันนะคะที่ยังคงสามารถเกี่ยวได้อยู่นะช่วงประมาณ3 ทุ่มนะคะจะเข้าที่อุบล ซึ่งก็จะเข้าเล็กน้อยไม่ได้เยอะมากแต่ก็แรงได้ใช้ได้เลยทีเดียวนะคะวันที่ 7 ประมาณ เที่ยงคืนตี 4นะคะประมาณเที่ยงคืนตี 4เที่ยงคืนเป็นต้นไปอุบลเนี่ยศรีสะเกษอำนาจเจริญเนี่ยเดี๋ยวจะมาติดตามกันอีกทีนะคะว่าจะเข้ามาในช่วงเวลาไหนกันบ้างนั่นเองเดี๋ยวเรามาติดตามกันได้เลยนะคะบอกเลยว่าช่วงวันนี้วันที่ 6 ตอนเช้าและตอนค่ำของวันนี้ยังมีเวลาที่จะเกี่ยวข้าวกันอยู่ นะคะสำหรับพื้นที่ใดที่เป็นลุ่มต่ำเลยที่ค่อนข้างจะท่วมหนักนะคะนาของแต่ละท่านท่านใดที่ท่วมหนักสามารถเกี่ยวได้เลยวันนี้จะเป็นอีกวันถ้าหารถได้นะคะแอดแนะนำว่าให้เกี่ยวเพราะไม่นั้นฉะนั้นคือถ้ามันร่วงมันล้มระเนระนาดเนี่ยคือข้าวเกิดความเสียหายคือเน่าได้นั่นเองนะคะเพราะว่าไม่มีน้ำทางระบายน้ำอย่างนาบางทีบางพื้นที่ของแอดจะมีค่อนข้างจะนาหลายพื้นที่พื้นที่ลุ่มต่ำก็คือต้องเกี่ยวนะคะเกี่ยวคืนนี้แหละแต่พื้นที่ที่สูงๆหน่อยก็ปลอดภัยนะคะเพราะว่ามันไม่ได้เกิดน้ำขังตลอดนั่นเอง โอเคค่ะเรามาเข้าสู่นะคะในช่วงวันนี้กันต่อเลยมาดูกันช่วงบ่าย 3นะมีฝนที่เพชรบุรีประจวบนะคะ นี่คือช่วงประมาณเที่ยงคืน 4 ทุ่ม นะคะพายุคาแมกีเริ่มมาแตะนะคะในส่วนของประเทศไทยนี่สารวันจำปาสักเซกองอัตตปือนี่คือสุวรรณเขตของพี่น้องสปป.ลาวก็คือรับมือได้เลยนะคะช่วงวันนี้นะคะพี่น้องสปป.ลาวเดี๋ยวแอดพามาดูอีกรอบหนึ่งว่าเข้าตั้งแต่ช่วงวันที่ช่วงเวลาใดนะคะวันนี้ประมาณสัก6 โมงเย็น 6 โมงเย็น 5 โมงเย็นเริ่มเข้าแล้วนะคะสำหรับพี่น้องสปป.ลาวของพายุคาเมกีนั่นเองผ่านสปป.ลาวก็จะเป็นโซนร้อนนะคะเป็นโซนร้อนกับน่าจะเป็น depression ก็มีหอบน้ำหอบฝนมายังไงมันก็ได้น้ำเยอะนะคะ นี่คือจะเป็นความหวังสุดท้ายแล้วสำหรับภาคอีสานตอนล่างบางพื้นที่ที่เขื่อนยังไม่เต็มนะคะแต่ นาข้าวเสียหายเลยทีเดียวนะคะแล้วก็มีสิทธิ์เพราะว่าความเร็วลมค่อนข้างจะสูงเหมือนกันนะ 45-50 กิโลเมตรนะคะ มันก็จะเคลื่อนตัวความเร็วลมมันก็จะอ่อนๆลงนะคะแต่อุบลศรีสะเกษสุรินทร์แถวๆนี้นะคะฝั่งอีสานฝั่งตะวันออกอีสานตอนล่างนี่ความเร็วลมยังคงเยอะอยู่นะคะเพราะฉะนั้นหลังคาอาจมีปลิวได้นะก็นะคะดูแลตัวเองกันด้วยนะคะทุกท่านสมาชิกทุกท่านแล้วมาดูกันต่อนะคะในช่วงประมาณ6 โมงวันนี้นะคะวันที่6พฤศจิกายนนะคะประมาณ5 ทุ่มนี่ก็จะเริ่มเข้ามาที่อุบลมากขึ้นนะคะสำหรับพี่น้องสปป.ลาวสุวรรณเกตสารวันเซกองจำปาสักอัตตปือนี่คือหนักอยู่แล้วนะคะก็รับมือได้เลยนะคะไม่ต้องเตรียมแล้ว นะยกของขึ้นที่สูงได้เลยนะคะแล้วก็ถ้าเกี่ยวข้าววันสำหรับสปป.ลาวนี้ไม่น่าจะทันก่อนไม่ทันเลยนะคะพี่น้องสปป.ลาวถ้าจะเกี่ยววันนี้ ในส่วนของประเทศไทยยังพอเกี่ยววันนี้ทันพอมาดูในช่วงประมาณนะคะในส่วนของวันศุกร์วันพรุ่งนี้นะคะช่วงประมาณตี 2ตี 3เริ่มฟาดเข้ามาเพิ่มมากขึ้นอันนี้คือจะเป็นในส่วนของนะคะหางพายุเริ่มฟาดเข้ามานะคะอุบลศรีสะเกษที่เริ่มหนักแล้วนะคะประมาณตี 2ตี 3ก็ไล่ไปที่อำนาจเจริญยโสร้อยเอ็ดสุรินทร์นะคะเริ่มขยับเข้ามาจันทบุรีตราดเริ่มมีฝนแล้วนะคะวันพรุ่งนี้นะคะวันพรุ่งนี้ประมาณตี 3เดี๋ยวเรามาดูกันซึ่งบอกได้เลยว่าฝนตกทั้งวันทั้งคืนเพราะว่าเป็นนะคะฝนตกแช่ตกนานมันคือเป็นพายุเนาะมันหอบน้ำหอบฝนมานะคะเพราะฉะนั้นมันตกแช่ตกนานหลายชั่วโมงอุบลศรีสะเกษนี่อำนาจเจริญยโสร้อยเอ็ดสุรินทร์นี่ตกแช่นานมากเลยนะคะอุบลตั้งแต่ ตั้งแต่นะคะช่วงประมาณ3 ทุ่มนะ3 ทุ่มวันนี้ก็เริ่มแล้ว นี่คือช่วงวันที่ 7 วันศุกร์นะคะตี 5ยังตกหนักเลยอุบลทั้งจังหวัดศรีสะเกษทั้งจังหวัดอำนาจเจริญทั้งจังหวัดยโสทั้งจังหวัดนะคะร้อยเอ็ดสุรินทร์เริ่มเข้าไปขยับเข้ามาตี 5 6 โมงเช้าฝนเริ่มมากขึ้นพี่น้องสปป.ลาวนะคะโอ้โหเริ่มหนักเลยเข้มข้นเลยทีเดียวนะคะในส่วนของตัวแกนกลางพายุเริ่มเข้าในช่วงของสปป.ลาวแล้วนะคะวันที่ 7 ช่วงเช้าๆเริ่มเข้าแล้วแล้วก็อุบลฝนเริ่มฟาดเข้าไปในส่วนของอีสานฝั่งตะวันออกนะอีสานตอนกลางอีสานตอนล่างคือบอกเลยว่าอีสานตอนล่างจะหนักกว่าเพื่อนเลยนะคะโดยเฉพาะอุบลศรีสะเกษสุรินทร์อำนาจยโสร้อยเอ็ดนะคะมุกดาหารสารคามกาฬสินธุ์นครพนมสกลนครด้วยนะคะรวมถึงบุรีรัมย์นครราชสีมาคือได้หมดแต่จะเน้นหนักคืออุบลศรีสะเกษสุรินทร์ยโสอำนาจเจริญร้อยเอ็ดถ้าฟังจากตามประกาศของกรมอุตุนะคะนี่คือหนักสุดนั่นเองเพราะจะเป็นด่านแรกที่ฝนจะเข้ามานะคะอุบลค่อนข้างจะหนักกว่าเพื่อนเลยนะอุบลศรีสะเกษอย่างนี้นะคะอำนาจเจริญเพราะเป็นด้านที่แบบรับก่อนเพื่อนเลยนะคะพอมาช่วงวันที่ 7 วันพรุ่งนี้วันศุกร์4 โมงนะคะกระจายทั่วหลายพื้นที่เลยไล่ไปหมดเลยนครพนมสกลกาฬสินธุ์มุกดาหารสารคามร้อยเอ็ดยโสอำนาจเจริญอุบลศรีสะเกษสุรินทร์วันนี้บอกเลยวันนี้ยังคงแบบมีเวลาเนาะบุรีรัมย์เริ่มได้แล้วนะคะช่วงวันนี้ ช่วงวันศุกร์พรุ่งนี้วันศุกร์วันที่ 7 ช่วง4 โมงเช้าบุรีรัมย์เริ่มแตะแล้วนะคะสำหรับ มวลอากาศสำหรับพายุลูกนี้นั่นเองก็จะมาในเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวไปนะคะเคลื่อนตัวไปทางอีสานทั้งภาคและเคลื่อนตัวไปที่ภาคกลางภาคตะวันออกนะคะรวมถึงภาคเหนือมาดูกันต่อนะคะในช่วงประมาณ5 โมงเช้านี้ก็ยังคงตกแช่ตกนานอุบลเริ่มแบบว่านะคะยังตั้งแต่อุบลนี่ได้รับแบบเต็มที่คือตั้งแต่ช่วง3 ทุ่มของวันนี้นะคะ ในพรุ่งนี้นะเที่ยงตอนเที่ยงนี่อุบลศรีสะเกษอำนาจเจริญยโสสุรินทร์ร้อยเอ็ดยังคงตกหนักหน่วงอยู่เหมือนเดิม นะคะแล้วก็พอเข้าอุบลนะคะก็จะสลายตัวเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำก็จะเคลื่อนตัวไปทางนะคะทิศตะวันตกไปเรื่อยๆก็จะหนักเหมือนกันนี่นะคะประมาณบ่าย 3บ่าย 2บ่าย 3เนี่ยอำนาจเจริญหนักนะคะฝนก็จะเคลื่อนตัวไปอีกแล้วนะคะเคลื่อนตัวไปทางฝั่งนี้อำนาจเจริญยโสร้อยเอ็ดสุรินทร์บุรีรัมย์เริ่มจะหนักขึ้นนะคะสารคามกาฬสินธุ์มุกดาหาร นะคะหนักขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะพรุ่งนี้นะคะค่อนข้างจะหนักหลายพื้นที่ของอีสานตอนล่างอีสานตอนกลางนะคะประมาณ6 โมงเย็นก็ยังคงหนักหน่วงอยู่นะคะหนักเลยทีเดียวมุกดาหารอย่างนี้นะคะหลายพื้นที่เลยมุกดาหารอำนาจยโสสุรินทร์ร้อยเอ็ดศรีสะเกษนะคะสารคามกาฬสินธุ์สกลนครพนม เริ่มฟาดไปแล้วนะคะภาคอีสานตอนบนไม่ว่าจะเป็นเลยหนองบัวลำพูอุดรนะคะขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์ นั่นเองในส่วนของภาคอีสานนะคะจะเน้นหนักนี้เลยจะเน้นหนักนะคะ7-8นี่จะเน้นหนักบริเวณนี้กาฬสินธุ์สกลมุกดาหารสารคามร้อยเอ็ดยโสอำนาจเจริญอุบลศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์ก็หนักนะคะแต่ที่วงไว้นี่คือหนักที่สุดนั่นเองตามที่พายุเคลื่อนตัวมามันก็จะย่อยมันก็จะ เป็นสลายเป็นหย่อมความกดอากาศนะคะก็จะไล่ไปนี่ หนักเหมือนกันนะคะหย่อมทางนี้ขึ้นมาบริเวณทางอีสานทั้งภาคนะคะบอกเลย ยังไม่หยุดตกนะคะทางอีสานตอนกลางกาฬสินธุ์สารคามร้อยเอ็ดนะคะสุรินทร์ยโสขอนแก่นอุดรสกลแล้วก็ไล่ไปนะคะเริ่มมีฝนทางภาคกลางมากขึ้นนะช่วงประมาณวันที่7วันศุกร์ช่วงค่ำๆนะคะภาคกลางภาคตะวันออกนะคะ นี่เริ่มได้ฝนเรื่อยๆเลยนะ ภาคกลางนี่ฝนจะตกนะคะตกตั้งแต่ ช่วงค่ำนะคะของวันพรุ่งนี้จะเริ่มได้ฝนละแล้วก็ไปเรื่อยๆนะคะจะตกหนักเรื่อยๆเลยนี่ภาคอีสานทั้งภาคก็จะได้รับเรียนนี่พอวันที่8นะคะภาคเหนือตอนล่างเริ่มได้แล้วประมาณช่วงตีหนึ่งที่พิษณุโลกอุตรดิตถ์นะคะน่านเพชรบูรณ์พิจิตรเริ่มมาขยับเข้ามานะคะรวมถึงภาคตะวันออกไม่ว่าจะเป็นฉะเชิงเทราชลบุรีระยองสระแก้วจันทบุรีตราดปราจีนนะคะสระบุรีนครนายกนะคะในช่วงวันที่8ตีหนึ่งเดี๋ยวเรามาไล่ดูนะคะ มันก็จะเคลื่อนตัวประมาณวันที่8ช่วงประมาณตีสี่วันเสาร์นะคะหลายพื้นที่เลย นะคะยังตกอยู่นะหนองบัวลำพูขอนแก่นชัยภูมิอุดรนะคะเลยยังตกอยู่เลยสุรินทร์นะคะยังปลายนครราชสีมายังคงตกหนักในบางพื้นที่อยู่เลยนะคะทีนี้มันจะเคลื่อนตัวไปในฝั่งของภาคเหนือตอนล่างๆนะคะลำปางพะเยาแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์นครสวรรค์ลพบุรีเราเคยมีประสบการณ์ในการที่พายุและเคลื่อนตัวมาแบบหย่อมความกดอากาศต่ำมาหลายลูกแล้ว นะคะมันก็ยังคงหนักอยู่เหมือนเดิมต่อมาจะให้มันเคลื่อนตัวมาเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำก็ตามนะคะ การที่มันเคลื่อนตัวมามันก็จะมาทั้ง มวลน้ำมหาศาลเพราะฉะนั้นเราก็จะเน้นในส่วนของน้ำจะได้เยอะเลยเยอะมากๆนะคะตามลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยก็จะไหลลงตามแม่น้ำปิงวังยมน่านก็คือไหลมานะแม่น้ำยมนั้นจะได้เยอะมากเลยนะคะ ลงมาที่นครสวรรค์เนาะสุโขทัยมันนครสวรรค์นี่ ก็เตรียมรับมือนะคะพื้นที่ใดที่ท่วมอยู่ประจำก็ขนของขึ้นที่สูงได้เลยนะนี่คือเตรียมการไม่ต้อง นะคะเราต้องตื่นตระหนกอย่าตื่นตกใจอะไรอย่างเนาะประมาณนี้ใช่ไหมคะต้องเตรียมรับมือไว้ก่อนนะถ้ามันมาหนักหน่วงเราจะได้แบบเกิดความเสียหายน้อยที่สุดนั่นเองนะคะแล้วก็ยังคงมีฝนที่ฉะเชิงเทราชลบุรีนี่คือตีสี่นะคะวันเสาร์วันที่8พฤศจิกายนเลยนะยังคงตกอยู่เลยก็ไล่ไปหลายหลายพื้นที่เช้าๆของวันที่8วันเสาร์นะคะ ภาคอีสานยังคงตกอยู่เลยเนาะในส่วนของเลยหนองบัวลำพูนะคะหนองคายบึงกาฬนี่เพชรบูรณ์เริ่มไล่ไปชัยภูมิวันที่8ช่วงเช้าๆนะคะมันจะเคลื่อนตัวไปทาง ในส่วนของภาคเหนือแล้วก็ภาคกลางมากขึ้น ภาคกลางนี่จะหนักแถวๆตามลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาแถวๆนครสวรรค์พิจิตรกำแพงเพชรอุทัยชัยนาทอย่างนี้นะคะมีลพบุรีได้หมดนะคะอ่างทองสิงห์บุรี ไปหมดอุตรดิตถ์นะภาคเหนือนะคะก็จะเน้นภาคเหนือล่างๆ เดี๋ยวเรามาดูเวลาต่อไปนะคะวันเสาร์วัน9โมงเช้านะหนองบัวลำพูเลยยังตกอยู่เลยนะคะเพชรบูรณ์โอ้โหตกหลายชั่วโมงอย่างที่บอกค่ะว่ามันจะค่อนข้างจะตกหลายชั่วโมงตกแช่หลายชั่วโมงต่อให้พื้นที่ที่มันข้ามไปแล้วก็ตามอย่างนี้นะคะอย่างทั่วอีสานคือมันจะเป็นสีฟ้าอ่อนๆแต่หย่อมความกดอากาศต่ำที่มันทิ้งร่องรอยไว้ตามทางที่มันเคลื่อนตัวไปเนี่ยนะคะ มันก็ยังคงมีฝนตกอยู่เรื่อยๆความชื้นมันทิ้งไว้ความชื้นมากฝนก็ตกอยู่แช่อยู่นะคะ แต่ที่มันจะหนักคือสีเข้มๆนั่นเองนะคะแล้วก็นี่ไล่ไปประมาณบ่ายสองนี่โอ้โหหลายพื้นที่นะนครราชสีมาบุรีรัมย์นะตกหนักนะวันเสาร์นี้นะคะสระแก้วปราจีนฉะเชิงเทราชลบุรีนะคะระยองจันทบุรีตราดเอาง่ายๆคือตอนบนทุกภาครวมถึงภาคใต้ตอนบนด้วยนะคะประจวบเนาะประจวบชุมพรระนองนี้ตกได้รับเหมือนกันภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลหมดเลยนะคะพระนครศรีอยุธยานะสิงห์ทองสิงห์บุรีอ่างทองนะคะพระนครศรีอยุธยาปทุมธานีนี่ก็นครปฐมราชบุรีเพชรบุรีกาญจนบุรี สระบุรีนครนายกได้หมด รวมถึงภาคเหนือก็แม่ฮ่องสอนเชียงรายลำพูนลำปางเชียงรายเชียงใหม่นะคะแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยตากพิษณุโลกนะอุทัยธานี นะคะสำหรับอีสานตอนบนยังคงฝนตกอยู่เลยนะเลยหนองคายบึงกาฬนะคะนี่ก็ตามวันเสาร์ประมาณบ่ายสอง ยังคงตกอยู่เลยนะคะคือมันจะตกแช่อยู่ ซึ่งฝนจะเริ่มเพิ่มมากขึ้นพอมันสลายตัวแล้วนะคะมันก็จะทิ้งหย่อมความกดอากาศต่ำไว้ทั่วตอนบนของประเทศฝนก็จะตกอยู่อย่างเงี้ยค่ะหลายพื้นที่ขนาดมันสลายตัวแล้วมันก็ยังตกอยู่เพราะมันทิ้งความชื้นไว้ทิ้งมวลน้ำเอาไว้ไงมันก็จะเกิดฝนได้เรื่อยๆเลยเนี่ยเอาง่ายๆคือในช่วง วันที่6เนาะประมาณเที่ยงคืนฝนจะพายุลูกนี้จะเริ่มเข้าอุบลมาเรื่อยๆวันที่7จะเริ่มฟาดเข้ามาที่ภาคอีสานทั้งหมดเลยนะคะ7 8และ8เนี่ย ประมาณ7ช่วงบ่ายๆเริ่มเข้ามาที่ภาคกลางภาคเหนือแล้วนั่นเองนะคะ นี่8 9 8 9นี่ฝนหนักที่ภาคเหนือภาคกลางเลยนะคะ หมดเลย เสี่ยงท่วมมากๆเสี่ยงน้ำหลาก พื้นที่ที่ตกประจำ นะคะเขาก็จะบอกว่ามันหย่อมความกดอากาศต่ำมันคือพายุมันเข้ามาขึ้นฝั่งมันก่อนกำลังลงมันเป็นเรื่องปกติแต่ ใครที่โดนประจำทางภาคเหนือนะคะอีสานตอนบนนี่จะโดนพายุประจำเวลาพายุเข้ามาแต่ละลูกที่ผ่านมาก็คือมาเป็นหย่อมความอากาศต่ำทั้งนั้นแต่ก็ตกท่วมท่วมท่วมน้ำหลากลงมานี่คือ ผลกระทบ จากพายุ ต่อให้มันมาแบบว่าแค่หย่อมความอากาศต่ำแต่มันก็มาหอบมวลน้ำมหาศาลเข้ามานะคะเราคงไม่หนักเท่าเวียดนามเราคงไม่หนักเท่าฟิลิปปินส์ซึ่งฟิลิปปินส์ก็มีรายงานว่ามีพบผู้เสียชีวิตอยู่66ราย สูญหายอีกค่อนข้างเยอะหนักมากฟิลิปปินส์เพราะฟิลิปปินส์นี้ฟาดไปคือใต้ฝุ่น ตอนนี้นะคะก็ล่าสุดนั่นก็คืออยู่ในทะเลจีนใต้อยู่นะคะตอนนี้มีกำลังเร็วลมอยู่ประมาณ139กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ค่อนข้างเร็ว เป็นใต้ฝุ่นระดับหนึ่งนะคะอยู่ที่ในส่วนของ ทะเลจีนใต้พอเข้ามาเวียดนามเวียดนามก็คืออพยพประมาณ 3-4-5 แสนรายแล้วนะคะในส่วนของนายกเขาก็ประเทศเขาก็ให้อพยพนะคะ บริเวณที่ติดกับฝั่งของเวียดนามซึ่ง ก็หนักอยู่ซึ่งเขาก็อพยพเรียบร้อยแล้วซึ่งพอมาเข้าไทยก็เตรียมรับมือกันต่อเลยนะคะบริเวณน้ำหลากน้ำลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ นี่ก็คือวันที่8นะยังคงตกอยู่นะภาคเหนือนี่น้ำก็จะไหลมาหลากมาภาคกลางนะคะนะ ก็จะไหลมาตามแม่น้ำนั่นเองนะซึ่งตอนนี้คือแม่น้ำเจ้าพระยาลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาทุกสายที่จะมามันเต็มหมดแล้ว มันค่อนข้างได้เยอะแล้วนะคะเจ้าหน้าที่คงจะมีการระบายน้ำอยู่แล้วนะคะ ซึ่งมันค่อนข้างจะได้เยอะต่อให้แจ้งเตือนว่ามาในรูปแบบของอ่อนกำลังลงมันก็ยังหนักอยู่แต่เราคงไม่ได้หนักเท่าเวียดนามเท่าฟิลิปปินส์เท่าลาว ไทยก็ยังหนักอยู่ถือว่าหนักเนี่ยมา วันที่9วันอาทิตย์เนี่ยฝนยังตกอยู่ภาคเหนืออยู่เลยนะคะมันก็คือทิ้งร่องรอยมันก็จะหอบทั้งฝนหอบความชื้นมาเพราะฉะนั้นมีความชื้นมันก็จะเกิดฝนอยู่เรื่อยๆร่ำไปนะคะสำหรับนี่แหละนะคะนี่ก็วันที่9วันอาทิตย์ภาคเหนือยังตกอยู่เลยนะ โอ้วันที่9เน้นที่ภาคเหนือเลยนะคะวันอาทิตย์เน้นที่ภาคเหนือก็มาไล่ดูวันนะคะ ตามนี้วันที่10วันที่10วันจันทร์ภาคอีสานตอนล่างนะคะประมาณตี 5เนี่ยมีฝนวันที่10วันจันทร์หน้านะคะ ก็ยังคงมีฝนอยู่ประปรายฝนก็จะเริ่มหมดลงความชื้นก็จะหมดลง มวลอากาศเย็นจะเริ่มแผ่ลงมานะคะมวลอากาศเย็นจะเริ่มแผ่ลงมาน่าจะประมาณวันที่13และฝนชุดนี้ที่ห่อฝนมาจากพายุก็คือจะเป็นฝนสุดท้ายแล้วนะคะ หลายพื้นที่ที่อยากได้น้ำและหลายพื้นที่ที่ไม่อยากได้น้ำนะคะภาคอีสานในหลายพื้นที่นะที่ยังน้ำน้อยอยู่วันที่10วันจันทร์หน้านะคะตอนบ่ายนี้ก็ยังตกอยู่นะภาคเหนือหมดเลยนี่จันทบุรีตราดยังตกอยู่เลยนะคะ คือฝนก็ยังแช่ไปอยู่จนถึงวันที่10นะคะ11ก็จะเริ่มฝนลดลงฝนลดลงนะคะไม่ได้หมายความว่าฝนหมดลงฝนก็จะเน้นหนักในช่วงประมาณบ่ายเย็นนะคะ วันที่11วันอังคารนะก็เริ่มที่จะซาแล้วนะวันที่11วันอังคารหน้านะคะฝนเริ่มซา 12มวลอากาศเย็นเริ่มแผ่ลงมาแล้วยังคงมีฝนอยู่แถวๆอีสานตอนบนนะคะนี่ วันที่13วันพฤหัสเนาะ มาไล่ดูอันนี้ก็วันที่13เป็นต้นไปนะคะมวลอากาศเย็นน่าจะลงมาแบบค่อนข้างเข้มข้นเลย นะคะก็จะมีอากาศเย็นๆเนาะหนาวในช่วงเช้าๆแต่ยังคงมีฝนอยู่ประปรายบางพื้นที่เพราะว่าพื้นที่ใดที่ยังคงมีฝนคือในส่วนของความชื้นยังไม่หมดนะคะ ประมาณกลางเดือนเป็นต้นไปกลางเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปเราจะได้รับอากาศเย็นๆเต็มรูปแบบแล้วนะคะฝนจะหมดจริงๆมาดูในส่วนของภาคใต้กันบ้างวันนี้นะคะวันพฤหัสวันที่6นี่ประมาณบ่ายโมงนะคะมีฝนภาคใต้ฝั่งอันดามันงดออกเดินเรือวันที่ 6-7 งดเดินเรือก่อนนะคะเพราะว่าเป็นช่วงที่พายุคาเมกีอยู่ในทะเลจีนใต้มันจะทำให้ฝั่งรับมรสุมค่อนข้างมีกำลังแรงนั่นเอง นี่ก็ไล่หมดเลยนะคะภาคใต้หมดเลย ตอนบนจะหลดตอนล่างเลยประมาณบ่ายโมงของวันนี้มีฝน ไม่ได้หนักมากเท่าไหร่อาจจะหนักอยู่ ไม่ได้หนักมากเท่าไหร่วะสัน ชุมพรสุราษฎร์นครศรีธรรมราชสงขลาปัตตานียะลานะนราธิวาสนี่ประมาณบ่ายสามหนักนะวันนี้กระบี่ตรังด้วยนะคะหนักเลยสำหรับวันนี้นะช่วงประมาณบ่ายสามเป็นต้นไปนะคะบ่ายสองบ่ายสาม ลากยาวตกไปถึง4 โมงเย็น5 โมงเย็นยังตกอยู่เลยนะ6 โมงเย็นยังตกปรับปลายนะประมาณทุ่มหนึ่งร่วมสาวันนี้นะคะ เอามาดูวันที่7ภาคใต้ฝนก็เหมือนเดิมจะเริ่มประมาณบ่ายสามจะตกหนักที่สุราษฎร์นครศรีธรรมราชนะพื้นที่อื่นๆก็คือเป็นสีฟ้านี้ก็จะครึ้มๆมีเมฆเยอะนะคะนี่ สำหรับภาคใต้ฝนจะเน้นหนักประมาณบ่ายสองเป็นต้นไปนะคะนี่ก็ประมาณอันนี้วันที่8วันเสาร์วันที่8ช่วงประมาณสัก4 โมง 5 โมงเย็นนะก็มีฝนสุราษฎร์นครศรีธรรมราชนะคะ ทำไมความชื้นหมดถึงได้หมด กว่าจะหมดทำไมปีนี้ความชื้นหมดยากจังจะเข้าหน้าหนาวจริงๆไหมแอด เข้านะเข้าหน้าหนาวเดี๋ยวกลางเดือนนะคะเพราะว่าปีนี้เป็นลานินญาโอ้แม่เจ้าอันนี้ตกใจนิดนึงนะคะจริงๆแอดแจ้งไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าภาคใต้นะคะวันที่17ประมาณหลังกลางเดือน 17-18 พฤศจิกานี่ก็น่าจะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำลูกใหญ่เลยนะคะเข้ามาใน ภาคใต้ตอนล่างซึ่งภาคใต้ตอนล่างก็จะเป็นเริ่มที่จะมีร่องมรสุมลงไปแล้วแหละ นะคะจะเป็นภาคเป็นช่วงที่ฝนหนักในภาคใต้นะคะเป็นฤดูฝน 17-18 พฤศจิกานะคะ เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวเข้ามานะคะ หนักใช้ได้เดี๋ยวเรามารอติดตามอัปเดตอีกทีนะคะช่วงนั้นเลย 17-18 ภาคใต้เตรียมรับมือนะคะเป็นฤดูฝนของภาคใต้แล้วนั่นเองค่ะโอเคค่ะสำหรับในวันนี้ก็ แต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับข้อมูลแจ้งเตือนนะพายุคาแมกีแล้วก็ข้อมูลประจำจังหวัดในวันนี้นะคะว่าจะมีพื้นที่ใดเข้าไปบ้างนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาอัปเดตทุกวันเพื่อเราจะได้เตรียมรับมือกันนะคะ ก็จะมีพื้นที่ที่จะได้รับฝนต่อเนื่องอยู่นะว่าเน้นย้ำนะคะ7ถึง 10 ตกกระจายไปเลยนะคะมันจะมีนี่นะมันจะมีอีกลูกหนึ่งเข้ามาเป็นหย่อมความกดอากาศ 32W ไม่เข้าไทยนะคะ ไม่เข้าไทยเข้าฟิลิปปินส์อยู่แล้วมันก็ขึ้นไปไม่เข้าไทยเนี่ยดูเหมือนจะมาไทยเหมือนจะมาที่ ทะเลจีนใต้ไม่มาแล้วเข้าไปไต้หวันไต้หวันรับศึกหนักต่อไปนะคะพายุลูกนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนนี้ใช้ชื่อว่า 32W อยู่นะคะพายุลูกนี้นู่นประมาณช่วงประมาณวันที่ 10 11 ฟิลิปปินส์โดนอีกแล้วนะคะเป็นไต้ฝุ่นเหมือนกันลูกนี้แรงลูกนี้แรงกว่าคาเมกีอีกนะคะลูกนี้แต่ดีที่มันไม่เข้าไทยเพราะว่ามวลอากาศเย็นลงมาเตะตัดขามันทัน ถ้ามวลอากาศเย็นจากจีนเนี่ยมันจะแผ่ลงมาอย่างนี้พอมันแผ่ลงมาอย่างนี้มันสู้พายุสู้ไม่ไหวมันก็เคลื่อนตัวไปข้างบนไปไต้หวันใครจะไปไต้หวันช่วงประมาณสัก11 10 11นะคะ10 11 พฤศจิกายนนี้ก็เช็คสภาพอากาศกันด้วยนะขึ้นไปไต้หวันเลยนู่นฟาดไป ขึ้นไต้หวันนะคะแล้วก็ไปจีนตอนใต้เนาะประมาณนั้นเช็คสภาพอากาศกันด้วยนะคะ10 10ถึง11นะไปดูกันด้วยนะคะใครจะเดินทางไปนะคะยังไม่ปลอดภัยนะ41ใครจะไปเที่ยวนะคะโอ้ยฟิลิปปินส์ได้รับอีกแล้วลูกนี้บอกเลยว่าแรงเนี่ยตาพายุนะคะแรงแรงแรงใช้ได้แรงกว่าคาเมกีอีกฟิลิปปินส์รับอีกแล้ว ไอ้คาเมกีเนี่ยเข้ามาตอนกลางตอนล่างของฟิลิปปินส์นี่ลูกนี้ขึ้นบนฟิลิปปินส์เลยนะคะน่าจะเป็นหัวตรงบริเวณหัวเกาะลูซอนเนาะลูซอนของฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์โดนอีกแล้วนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยฝากคอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจกับทีมงานของเราด้วยนั่นเองนะคะเจอกันใหม่ในพรุ่งนี้อัปเดตเหมือนเดิมนะคะจะมีข้อมูลอะไรอัปเดตเราจะมีอัปเดตทุกวันเพราะว่าในข้อมูลพยากรณ์อากาศจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ติดตามทุกวันนะคะว่าจะมีข้อมูลอัปเดตอะไรบ้างนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปแล้วค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้แจ้งเตือนเวลามีข้อมูลอัปเดตท่านจะได้รับชมกันอย่างทันทีนั่นเองค่ะ
จุ๊ดจู๋พยากรณ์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 